สวัสดีครับ cactus ริมรั้วนะครับ โดยลุงเท่งครับ วันก่อนเรามารื้อต้นไม้ไว้ รื้อไว้ได้สิบกว่าวันแล้วครับ นี่รากแห้งดีแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาลงปลูกกันนะครับ นี่ครับต้นนี้เน่า แต่ว่าแผลแห้งแล้ว แผลแห้งแล้ว เดี๋ยวเราก็มาทำการปลูกกันครับ พวกนี้ผมทิ้งเอาไว้นานเกินไป ประมาณเกือบสองปีแล้วครับ ไม่ไม่เคยเปลี่ยนดินเลย เดี๋ยวเรามาเตรียมดินกันครับ ตัวนี้ก็ต้นนี้ก็โคนยุบเยอะเลยครับ ไม่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราปลูกแล้วก็คงจะสวยเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราเตรียมกระถางเตรียมดินเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ใช้สแลนเก่าครับ รองก้นไว้ก่อน เศษขี้ดินขี้ผงจะได้ไม่ร่วงครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยใยมะพร้าวครับ ที่เราร่อนเอาขุยมะพร้าวไปผสมดินแล้ว เราเหลือใยแล้วก็เอามารองก้นเนี่ยครับเนี่ยรองประมาณนี้ครับ ไม่ให้ดินไหลลงไปเวลาเรารดน้ำครับ พอเรารองก้นด้วยใยมะพร้าวเสร็จแล้ว เราก็ใช้ฐานเนี่ยครับ แทนหินภูเขาไฟ ใส่ไปประมาณหนึ่งในสามส่วนครับ ปริมาณดินจะได้ไม่เยอะเกินไป ทำให้ชื้นนาน อย่างเงี้ยข้างล่างก็ไม่ชื้นก็จะลดอาการดินชื้นจนรากเน่าได้ครับพอเราใส่ฐานได้ประมาณนี้แล้วนะครับ เราก็เอาดินปลูกใส่เลย ใส่สักประมาณขนาดนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ปุ๋ยกับยากันแมลงจากนั้นเราก็ใส่ออสโมโคสครับ ปุ๋ยละลายช้า หมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อแล้วครับ ใส่ไปก่อน ตามด้วยนี่ครับสตาร์เกิลจี สารกันเพลี้ยกันแมลง ใส่แล้วเราก็ เพื่อความสบายใจครับแต่อย่าเอามือไปโดนนะครับเพราะเป็นสารเคมี เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาดิน ใส่อีกรอบนึงครับ กบไปเลยครับแล้วก็ใส่ให้เต็มเลยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรารดน้ำดินก็ลงไปอีก เดี๋ยวเราใส่ดินก่อนนะครับ ใส่ดินเต็มแล้วเราก็ทำการปลูกเลยนะครับ นี่ครับโคนยุบหมดแล้ว เราก็ปลูกไปเลยตามนี้เลยครับ เจาะรูก่อนแล้วก็เอารากลงไปตรงนี้ แล้วก็เขย่า ให้ดินลงไป ปลูกแล้วเราสามารถรดน้ำได้เลยนะครับ เพราะว่า เราได้พัก จนรากจนแผลเขาแห้งนานแล้ว สิบกว่าวันแล้วครับเพราะฉะนั้นเรารดน้ำได้เลย เสร็จแล้วเราก็ โชยๆน้ำได้เลยครับ ให้ดินลงไปรัด รัดรัดรากหน่อย ไม่ต้องกลัวเน่านะครับเพราะว่า รากเราได้ปล่อยไว้ให้แห้งแล้ว เดี๋ยวพอเราลดไปพอดินยุบเราก็ ใส่หินโรยหน้าได้เลยครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่หินโรยหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ หินโรยหน้าเราก็ใช้หินพื้น ที่เขาทำพื้นหินขัดนะครับ แต่เราต้องโรยบางๆหน่อยไม่เช่นนั้นมันจะอมความชื้นนานเกินไป พอเราโรยหินเสร็จแล้วเราก็โชยๆรากอีกนิดนึง เสร็จแล้วครับ ถ้าเกิด ถ้าใครชอบมีดินญี่ปุ่นก็โรยดินญี่ปุ่นได้นะครับ แต่ว่าลุงเท่งว่าราคามันสูงเกินไป ก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละคนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็วางเอาไว้ตรงนี้ รอให้เขาฟื้นตัวให้ยอดใหม่เขาเดิน สักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ แล้วเราก็ค่อยเอาขึ้นมาไว้บนโต๊ะให้โดนแสงแดดได้ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดไปโดนแดดอ่ะ ก็มีโอกาสที่เขาจะเหี่ยวนิ่ม เพราะว่ายังไม่มีราก ยังไม่สามารถดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงตัวเองได้ โอเคครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามลุงเท่งไว้ด้วยนะครับ cactus ริมรั้วครับ ถ้าเกิดมีอะไรแนะนำลุงเท่งก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ จะถามอะไรถ้าลุงเท่งรู้ลุงเท่งก็จะตอบไว้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ